โอ้โหคนนี้นี่ดาราถาม โอ้โห เอาเลย
วรรณะเก้า อวรรณะหกแตกต่างกันอย่างไรคะหลวงปู่
โอ้โห ถามทั้งวรรณะเก้าถามทั้งอวรรณะหก หลวงปู่ไม่ค่อยจะแม่นวรรณะหกเท่าไหร่วรรณะหกนี่ก็อวรรณะหก
อะวันนะ
นะไม่เป็นไรเอาวรรณะเก้าก่อน
โกสีตะ
เอาตอบคำถามก่อนแล้วค่อยขยายความถ้ามีเวลา วรรณะเก้ามีหนึ่ง นะ ไล่ภาษาบาลีก่อนเพราะว่ามันจะได้ชัดมันจะได้ง่าย สุภระสองสุโปสะสามอปิจจะสี่สันตุถิ ห้า สันเลขะหกทูตะเจ็ดปาสาธิกะ แปดอปัจจยะ เก้าวิริยารัมภะ นี่คือบาลีเก้าตัวเรียกว่าวรรณะเก้า หมายความว่า หนึ่งเลี้ยงง่ายเป็นคนเลี้ยงง่าย เป็นคนเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายคือเป็นคนไม่โยเยไม่ขี้ดื้อขี้ดึงว่านอนสอนง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ไปง่ายมาง่ายไม่คนดื้อด้านดึงดันเรียกว่าคนเลี้ยงง่าย สองเป็นคน บำรุงง่ายหมายความว่า จะทำให้เจริญพัฒนาง่าย ทำให้มีความรู้ทำให้มีความสามารถ ทำให้เป็นคนดีเป็นต้นง่ายเรียกว่าสุโปสะ สามเป็นคนมักน้อยหรือเป็นคนกล้าจน คนไหนที่เป็นคนทำตนเองแล้วก็มีใจยินดีชอบที่จะมาจน กล้าจนนี่แหละหรือมักน้อยเอาน้อยๆมีแต่น้อยๆมีมากก็เอาออก มีมากกับสะพัดมีมากกับแบ่งปันให้ผู้อื่นผู้อื่นผู้อื่น ตัวเองจะมีน้อยๆกล้าจนมีน้อยๆนี่คืออภิชฌะ นี่คือคนวรรณะสูง วรรณะของพระเจ้ามีเก้าอย่างนี้แหละไม่ใช่วรรณะเป็นสูตรเป็นแพทย์เป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ วรรณะของท่านเป็นแบบนี้ เป็นคนชั้นสูง the classes ไม่ใช่คนทั่วไป the masses ไม่ใช่ คนสามัญทั่วๆไป คน ปุถุชนทั่วไปแต่เป็นคนอริยะพูดง่ายๆก็คืออริยะเป็นคนพิเศษ คนชั้นสูง นะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ นอกจากจะมักน้อยกล้าจนเป็นคนน้อยๆอย่างพวกเรานี่มาเป็นคนวรรณะสูงเป็นคนกล้าจน เป็นคนมีน้อย เป็นคนเอาไว้น้อยไม่เอามากมีมากก็สะพัดออกสะพัดเป็นคนช่วยเศรษฐกิจประชาชนเป็นคนเศรษฐกิจโลกคือไม่สะสมไม่มากไม่เอารวยคนรวยเนี่ยเป็นคนทำลายเศรษฐกิจอย่างบ้าบอคอแตกเลย คนรวยเนี่ย สะสมรวยรวยรวยนี่คือคนทำลายเศรษฐกิจ คนที่สะสมคนที่ไม่สะสมมาจน มีแล้วก็พอกินพอใช้ก็สะพัดออก พอกินพอใช้ตามฐานะ เพราะฐานะพวกเรานี่เป็นคนทำฐานะได้ดีมากคือ ไม่สะสมเงินเลยเป็นคนจน มีเงินน้อยมากมีทรัพย์สินน้อยมากแต่ไม่ขาดแคลน ใช้อย่างดีอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นความซับซ้อนมากในความเป็นมนุษย์ ที่สามารถทำตนเองให้อยู่ในสภาพนี้ได้ เป็นความยิ่งใหญ่ไม่ใช่ความเล็กน้อย ไม่ใช่ความ สามัญเป็นความยากที่จะให้เป็นคนแบบนี้ได้ เป็นคนใจพอ ในหลวงรัชกาลที่9เราเอาข้อนี้มาใช้คำภาษาไทยว่าพอเพียง เรียกเป็นถึงขั้นเศรษฐกิจพอเพียง ให้ บริหารฐานะบุคคลความเป็นอยู่ของตนของสังคมให้เกิดเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจใจพอ เศรษฐกิจมีความพอ ทุกวันนี้ใจคนมันไม่พอพอไม่เป็น มันมีแต่ตะกละได้มากเท่าไรก็เอาได้มากเท่าไรยิ่งหลงระเริงยิ่งจะต้องได้มาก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 มันไม่เคยพอ เช่น เรามีเงินนี่นะหาเงินได้แล้วเดือนนึงตั้ง เท่านี้พอแล้ว พอ ถ้าเราทำได้มากกว่านี้ก็ทำเถอะแต่สะพัดออกเลย แจกจ่ายเจือจานเกื้อกูลถ้าคนเข้าใจอย่างนี้และทำอย่างนี้จริงและเศรษฐกิจเจริญอย่างพวกเรานี่ ชาวอโศกเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาเศรษฐกิจได้ดีมากและทำตน ช่วยประเทศชาติที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดเพราะมาเป็นคนจน มาเป็นคนไม่สะสมเป็นคนใจพอ น้อยมีน้อยๆก็พอจนกระทั่ง ในชาวโศกนี่0 บาทก็พอ ทำงานฟรี ไม่ต้องมีรายได้ ไม่ต้องมีรายได้เลยอยู่สบายเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องที่สูงส่ง ในสังคมหรือในความเป็นมนุษย์ในโลก และมันเป็นไปได้ไม่ได้พูดโกโก้ พูด สัจธรรมพูดความจริงว่าคนมันเป็นเช่นนี้ยาก นะ มันสันโดษ เป็นคนพอใจพอ และเป็นคน ขัดเกลาสันเลขะ นะสันเลขะเป็นคนขัดเกลากายกรรม ที่มันไม่ดีมันบกพร่องตนเองบกพร่องกายกรรมไม่ดีขัดเกลาปรับปรุง วจีกรรมตนเองไม่ดี ปรับปรุงสันเลขธรรม นะจิตตัวเองบกพร่องจิตตัวเองไม่ดีขัดเกลาจิตตัวเอง สันเลขะ ทูตะด้วยศีล ด้วยข้อกำหนดที่พระเจ้าสอนเป็นลำดับลำดับลำดับสูงได้เคร่งได้เป็นศีลเคร่งเป็นศีลที่ปฏิบัติได้แล้ว ไม่เคร่ง ศีลที่ปฏิบัติยังไม่ได้แต่ตั้งใจปฏิบัติศีลให้เคร่ง แม้ศีลข้อหนึ่งนี่คนที่ยังทำไม่ไหวนี่เคร่ง ศีลข้อสองคนที่ทำไม่ไหวเคร่ง แต่ปฏิบัติได้แล้วมันไม่เคร่ง เรียกว่าทูตะ ทำให้ศีลเป็นทูตะทำให้ศีลเป็นสามัญเป็นปกติทำได้โดยตนเองได้บรรลุธรรมข้อศีลที่ท่านกำหนด นี่เรียกว่าทูตะ ปาสาธิกะก็คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้ว ขัดเกลากายวาจาใจได้ดีแล้วพัฒนาดีแล้วมันจึงมีอาการที่น่าเลื่อมใส อาการทางกายก็น่าเลื่อมใสอาการทางวจี อาการทางใจยิ่งน่าเลื่อมใสแต่คนที่รู้อย่างอาตมานี่คนจะเข้าใจจะ ศรัทธาเลื่อมใสว่าอาการทางใจของอาตมานี่น่าเลื่อมใสมาก แต่คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่ค่อยเลื่อมใสเพราะไม่เชื่อใจอาตมาเพราะไม่รู้ใจอาตมา เข้าใจใจอาตมาไม่ได้กายกรรมของอาตมาอาจจะบกพร่องมีข้อด้อยเยอะ แต่ใจของอาตมานี่สูงส่ง พูดไปแล้วก็เนียมตัวเองเหมือนกันแม้พูดแล้วยกย่องตัวเองแต่อาตมาพูดความจริง เอาความจริงออกมา สาธยายให้ฟัง ไม่ได้มีจิตอยากอวดอยากโอตัวเองขอยืนยัน สาเถยจิตนะเป็นอุปกิเลสข้อสาเถยอยากอวดอยากโอตัวเองไม่มี นี่พูดความจริงนะพูดสัจจะเลย ไม่มีกิเลสตัวนี้อาตมารู้ว่ากิเลสตัวนี้คืออาการอย่างไรและอาตมาไม่มีอย่างแข็งแรงด้วย ไม่มีหรอกกิเลสตัวนี้ แต่คนพูดไปแล้วฟังไม่รู้เรื่องแต่คนที่ฟัง มีปัญญาดีๆฟังแล้วจะเข้าใจว่าโอ้ จะได้รับประโยชน์นะ เพราะเป็นคนที่ มีทูตะมีปาสาธิกะอปัจจยะเป็นคนไม่สะสม ไม่สะสมวัตถุเงินทองไม่สะสมกองกิเลส ไม่สะสมอะไรอีกแล้ว นะ วัตถุเงินทองเข้าของต่างๆนานาเป็นวัตถุเป็นของเพื่อข้างนอกก็ไม่สะสม ภายในก็ไม่สะสมกิเลสอะไร ไม่สะสมอะไร นะหมดศูนย์ เป็นอปัจจยะ และเป็นคนยอดขยันวิริยารัมภะ ปรารภความเพียรมีใครเห็นโอ้เป็นคนขยันหมั่นเพียรอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นคนเฉยแฉะ นะ เป็นคนใช้เวลาทิ้งไปเปล่าๆอะไรไม่ เป็นคนปรารภความเพียร ขยันหมั่นเพียรอยู่เสมอทำงานนั้นงานนี้งานนี้ไม่ทรมานตนด้วยรู้จักการเพียรรู้จักเพียรรู้จักพัก พอดีพอดี นี่เป็นวรรณะเก้า ข้อ อันวันอวรรณะหก สี่ข้อแรกคือ อะ ไม่ทุพระ ทุปโปสะ อัปมหปิชะ อสันตุถิ นี่สี่ข้อแรก อีกสองข้อนั้นคือ โกสัจฉะ กับ สังคณิกา สังคณิกะสังคณิกา โกสัจฉะคือขี้เกียจ ตรงข้ามกับวิริยารัมภะ โกสัจฉะ ส่วนสังคณิกะนะ สังคณิกะ สังคณิกะไม่ใช่อสังคณิกะ ฮะ อ๋อคุกคลี ใช่ใช่อวันนะนี่คุกคลี สังคณิกะแปลว่าคลุกคลีเกี่ยวข้องกับสวรรค์ แต่ทุกวันนี้ความรู้ของพุทธศาสนา พุทธไม่เข้าใจแล้วพยัญชนะยืนยันชัดๆไม่ได้เพี้ยนไปไหนเลยเขาไปแปลอัดเอาอัดว่า ไม่ สังสักขะแปลว่าคุกคลี ฮะ สังคณิกะก็คลุกคลีกับคณะหมู่คณะ คณะหรือสังสักขะมันไวยพจน์กันเป็นไวยพจน์กันสังสักขะหรือสังคณิกะเป็นไวยพจน์เป็นคำใช้แทนกันได้ อสังสักขะหรืออสังคณิกะ ก็แปลว่าปฏิเสธอะปฏิเสธ คือว่าไม่ปรุงแต่งสวรรค์ไม่ปรุงแต่งกันอยู่กับ คณะคือกองกิเลส กองกิเลส สักขะคือสวรรค์ ลึกซึ้งมาก ผู้ไม่มีสวรรค์ผู้ไม่เอาสวรรค์อสังสักขะผู้ไม่ปรุงแต่งสวรรค์ผู้ไม่มีสวรรค์คืออรหันต์ อรหันต์ไม่มีสวรรค์ไม่มีนรก ผู้ที่ยังมีสวรรค์ก็ต้องมีนรก เพราะสวรรค์นรกเป็น dualism สวรรค์นรกคือเหรียญสองด้าน สวรรค์นรกคือคู่หู สวรรค์นรกคือเทวะ คือเทวะ เทวะแปลว่าสอง สวรรค์นรกคือ สองแยกกันไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ใดยังเป็นเทวะ ยังยึดเทวะเพราะฉะนั้นชาวเทวนิยมคือพวกตีเทวะไม่แตกผู้ยังมีสวรรค์นรก ศาสนาพุทธตีแตกสวรรค์นรกตีแตก ธรรมะสอง ไม่ยึดติดธรรมะสองทำให้เป็นธรรมะหนึ่งทำให้เป็นศูนย์ได้สำเร็จ จึงมีนิพพาน มีนิพพานและอนุโลม อยู่กับธรรมะสองอยู่กับธรรมะหนึ่งอยู่กับธรรมะ3 4 5 6 7 8 9 infinity ได้ เพราะมีจิต ยังจิตให้ อยู่ในอำนาจได้ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องสูงสุดทางด้านจิตวิญญาณ เป็นเรื่องสูงสุดทางด้านจิตวิญญาณ สามารถทำจิตวิญญาณได้อย่างสูงสุด นะ อวรรณะหกก็ครบแล้ว นะตรงกันข้ามกันกับวรรณะสี่และก็มีโกสัจจะกับสังคณิกะ นะสังคณิกะสังคณิกะสังคณิกะถูกแล้ว
นิกะ เป็นอาวันนะ
สังคณิกาคลุกคลีกับ กองกิเลสคลุกคลีกับหมู่คณะก็ไปแปลง่ายๆคือเข้าใจมันยากธรรมบูชาว่าไม่คลุกคลีกับบุคคล ไม่คลุกคลีกับคณะชอบอยู่ปลีกอยู่แต่ผู้เดียว การปลีกอยู่แต่ผู้เดียวนั้นในธรรมในพระไตรปิฎกมีตรัสไว้เยอะ การอยู่แต่ผู้เดียวไม่ได้หมายความว่าเอาตัวเองนี้จากหมู่ มีชัดเจนท่านตรัสชัดเจนว่าแม้คุณจะอยู่กับหมู่อยู่กับมหากษัตริย์อยู่กับ ข้าราชบริพารอยู่กับทหารอยู่กับ ฆราวาสอยู่กับใครแต่คุณจิตของคุณอยู่แต่ผู้เดียวไม่มีเพื่อนสอง หมายความว่าจิตของคุณไม่มีกิเลส จิตของคุณไม่มีกิเลสนั่นคืออยู่แต่ผู้เดียวไม่ใช่หมายถึงกายร่างกายตัวตนบุคคลไม่ใช่เลย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาสังคม เป็นศาสนาไม่ปลีกจากหมู่ ก็เข้าใจเพี้ยนว่าปลีกอยู่แต่ผู้เดียวแล้วก็ปลีกออกไปอยู่แต่ผู้เดียวไม่ช้าไม่นานก็บรรลุเป็นอรหันต์ คือพยัญชนะมันเป็นพยัญชนะแบบสิริมหามายา พาซื่อเข้าใจกันสลับไม่ชัดเจนในพยัญชนะกับ สภาวะ อาตมาเห็นแล้วก็น่าเห็นใจสงสาร ก็ไม่รู้จะทำไงก็พยายามมาอธิบายให้ฟัง ก็ยืนยัน ไม่มีอะไรจะยืนยันดีแต่ว่าเอาอย่างอาตมานี่แหละ เป็นผู้ที่ เป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์เป็นผู้ที่ยืนยันความถูกต้อง อยู่กับหมู่คณะโดยไม่คลุกคลีคณะ อสังคณิกะจิตอาตมาอสังคณิกะไม่ได้คลุกคลีกับคณะจิตของอาตมา อิสระเสรีโดดเดี่ยว ไม่มีอะไรมาเชื่อมติดได้ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งได้ เป็นจิตที่สะอาดบริสุทธิ์จนพ้นอะไรที่จะทำให้เลอะเทอะได้แล้ว อย่างนิจจังตุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปัง